ค่ะวันนี้จะมาแชร์วิธีการทำกระโปรงนักเรียนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะเป็นกระดาษ สร้าง pattern ไม้โค้ง ไม้บรรทัด ดินสอ แล้วก็เครื่องคิดเลขนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ให้วัดจาก ริมกระดาษด้านบนลงมา1 เซนนะคะ แล้วก็ตีเส้น เราจะได้เป็น จุดที่1นะคะ เสร็จ จุดที่1ลงมาจุดที่2คือความยาวของกระโปรงนะคะ ก็จะได้เป็นจุดที่2เสร็จแล้ว จุดที่1ไปจุดที่3คือรอบเอวหาร4นะคะ รอบเอว42หาร4เท่ากับ 10.5 ก็จะได้ จุดที่3ตรงนี้ แล้วก็ตี เส้นฉากลงมา ก็จะได้เป็นจุดที่4นะคะ แล้ววัดจากจุดที่4ออกไป2ถึง 2.5 เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เป็นจุดที่5นะคะ แล้วเราจะวัดจาก จุดที่3ลงมา ประมาณ10เซนนะคะ แต่ว่าอันนี้ทำ pattern ไซส์เล็กจะใช้5นะคะ แล้ว จากจุด ที่3ลงมา5เซนตรงนี้ หรือว่า10เซนของ เด็กม.ต้นหรือว่าม.ปลายนะคะ ที่เราจะทำกระโปรง ตรงนี้จะเป็นจุดที่6นะคะ วัดออกไป1จุด ประมาณ1ถึง 1.5 ได้ค่ะ โอเค เราก็จะตีเส้นจากจุดที่5ไปหาจุดที่6ที่เราวัดออกมา 1.5 นะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้โค้ง วางให้มันได้เส้น โอเค ตรงนี้ก็จะได้ความบานของกระโปรงนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำเกล็ดนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นจุดที่1ถึงจุดที่8นะคะ จุดที่1ถึงจุดที่8เราจะกะตามไซส์ของเด็กแต่ละคนที่เราสร้างให้ใส่นะคะ ดูสัดส่วนของแกว่าแกเป็นคนตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะคะ นี่จะใช้ประมาณ 3.5 นะคะ ตีจาก1มา ตีจากจุดที่1มา 3.5 เซนนะคะ ก็จะได้เป็นจุดที่8ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตีเส้นฉากลงมา ข้างล่างตรงปลายกระโปรงนะคะ เสร็จแล้วเราจะวัดจากจุดที่8ไปหาจุดที่3นะคะ ว่าได้เท่าไหร่แล้วเราจะเอาไปหาร3นะคะ มันจะได้ 2.3 นะคะ 2.3 แล้วเราก็จะตี มันลงเส้นมาลงมาข้างล่างนะคะ โอเค นี้ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะมาทำกัน แทรกพื้นที่ ตรงพับจิบนะคะ เราจะตัดโอเค เดี๋ยวนะ ขอเขียนก่อน นี้จะเป็น จีบที่1 2 3 4 เสร็จแล้วจะได้4จีบแบบนี้นะคะ เราจะใช้ เราจะวางจีบที่1ก่อนนะคะ เราจะใช้ช่องว่างตรงนี้ไม่เกิน 5-6 เซนนะคะ แล้วก็จะมาแปะชิ้นที่2แต่อย่างงนะคะ อันนี้จะเป็นแพทเทิร์นไซส์ย่อนะคะ ไซส์จิ๋ว เราก็จะแปะชิ้นสุดท้ายนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาพับให้ดูนะคะ จะตีเส้นให้ก่อนนะคะ สอง สาม สี่ กีบ โอเค จะตัดออกมาให้ดูนะคะ ข้างล่างนี้จะเป็นเผื่อเย็บนะคะ ข้างบนก็จะเป็นเผื่อเย็บตรงขอบเอวนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ